สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูในคาบแนะแนวกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ในคาบนี้เนี่ยครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยชื่อกิจกรรมว่า how to ทิ้งทิ้งมันไปในถังขยะนั่นเองนักเรียนสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า how to ทิ้งเนี่ย มันหมายถึงอะไรแล้วทิ้งอะไรลงไปในถังขยะใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยเห็นภาพในหน้าจอนะคะหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็นภาพนี้มาแล้วเนาะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพ ที่มาจากภาพยนตร์ How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอนะคะซึ่งภาพนี้นะคะครูได้เอามาจากมิวสิกวิดีโอเพลงทิ้งแต่เก็บของ The Toy ค่ะแล้ววันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนมาฟังเพลงนี้ไปด้วยกันค่ะ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใคร ให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้
เพลงกันไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เพลงนี้นะคะนำมาสู่กิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทำกันในวันนี้นั่นเองนักเรียนสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ากิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพลงนี้กัน กิจกรรมนี้นะคะก็คือ how to ทิ้งทิ้งมันไปในถังขยะนะคะ ความสุขทิ้งไว้ในใจความทุกข์ใจทิ้งไว้ในถังขยะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนทำอะไร ครูนะคะอยากจะชวนให้นักเรียนเนี่ยลองนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในอดีตนะคะซึ่งในอดีตคำว่าอดีตนะคะอาจจะแปลว่าอดีต ในระยะยาวนะคะอย่างเช่น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัยเด็กของนักเรียนนะคะหรือว่าอดีตที่ผ่านมาไม่นานนะคะอย่างเช่น5นาทีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอดีตนะคะอย่างเช่น สถานการณ์ที่เราพบเจอโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราในหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นการที่ทำให้เราเนี่ยมีความทรงจำที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นการที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปพบเจอเพื่อนออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้เพราะว่าต้องรักษาระยะห่างใช่ไหมคะเพื่อความปลอดภัยของเราเองอันนี้ก็คือเป็นความทรงจำหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของเราเนาะ แน่นอนค่ะว่านักเรียนเนี่ยก็น่าจะมีทั้งเหตุการณ์ที่เป็นความทรงจำดีๆนะคะหรือว่า เหตุการณ์ที่ทำให้นักเรียนมีความสุขนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้นักเรียนมีความทุกข์นะคะครูเลยอยากให้นักเรียนเนี่ยเก็บเหตุการณ์หรือความทรงจำดีๆของนักเรียนไว้ในใจนะคะส่วนเหตุการณ์ที่เป็นความทุกข์นะคะ ลองลิสต์มันไว้นะคะแล้วก็เก็บมันไปแล้วก็ทิ้งในถังขยะค่ะ เพราะฉะนั้นเลยค่ะ มันก็เลยมาเป็นที่มาของกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ โดยครูนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยลองนึกถึงเหตุการณ์สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ความทรงจำนะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำให้นักเรียนรู้สึกแย่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะก็ลองเขียนในกระดาษ แล้วก็ลองส่งมาให้ครูในทางไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ หลังจากส่งให้ครูแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำการขยำแล้วก็ทิ้งลงไปในถังขยะค่ะ เราจะทิ้งมันไปด้วยกันนะคะ เราจะทิ้งสิ่งแย่ๆ ความทรงจำแย่ๆไปด้วยกันนะคะ นักเรียน นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าทำไมครูถึงให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะคะ เนื่องจากว่าถังขยะก็เปรียบเสมือนกับหลุมดำค่ะนักเรียน หลุมดำที่เมื่อเราทิ้งอะไรลงไปนะคะ มันก็จะหายไปค่ะนักเรียน มองไม่เห็นจำไม่ได้ เวลาที่เราทิ้งขยะไปค่ะนักเรียน นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ นักเรียนอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะว่าเราทิ้งอะไรไปหรือเราทิ้งอะไรไปเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่ทิ้งค่ะสุดท้ายแล้วมันก็คือขยะค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นค่ะในเมื่อเราทิ้งความทรงจำแย่ๆทิ้งขยะไปแล้วนะคะ มันก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนเริ่มต้นใหม่ไปกับครูนะคะ